ขณะนี้เราต้องขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านเราไม่สามารถลอดสะพานพุทธ
อ๋อจบครับงั้นเราไปตักอาหารได้
ไปทางสะพานพระรามแปดได้ณตอนนี้นะครับเราเช็คเรียบร้อยนะครับระดับน้ำสูงจนเรือสามชั้นไม่สามารถลอดสะพานพุทธไปทางสะพานพระรามแปดได้นะครับเดี๋ยวขณะนี้นะครับเราจะกลับลำเราวิ่งไปทางสะพานพระรามเก้าแทนนะครับเรา
ลอดสะพานพุทธไม่ได้ครับลอดสะพานพุทธไม่ได้
ว้าเสียดายจริงๆครับ
กำลังกลับลำเพื่อที่จะวิ่งไปทางสะพานพระรามเก้านะครับต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะครับเนื่องจากระดับน้ำแต่ละวันไม่เท่ากันนะบางครั้งเราก็จะทราบล่วงหน้าเพียง
ไม่เท่ากัน
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับตอนนี้เรากำลังกลับลำอยู่นะครับแล้วก็ทาง
เรือตอนนี้กลับลำ
ใช่ใช่
ผ่านของเราก็จะวิ่งผ่านไปทางสะพานกรุงเทพพระรามสามนะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุด สิ้นสุดช่วงกลับลำสะพานพระรามเก้า
โอ้โห
และนี่ก็คือเรากำลังลอดผ่าน สะพานกรุงเทพครับนี่นี่สะพานกรุงเทพ
กรุงเทพครับ ใช่ แหมนี่เราเพิ่งไปไปเดินเล่นมาเมื่อคลิปสองคลิปก่อนเองนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่นี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะได้ลอด
นี่ครับเราได้ลอดสะพานกรุงเทพนี่
ลอดสะพาน โอ้ ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขากลับมาเราต้องขึ้นไปข้างบนนะพี่พ่อ
เสียวเสียวครับเสียวเสียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องกลับมาเดี๋ยวเขาต้องกลับมา
เสียวเสียว แล้วก็จริงๆจริงๆแล้ววันนี้นี่คือแบบ ระหว่างทางที่มาเนี่ยเอาเป็นเราไปคุยกันบนเดียว
อืม ไประวังเลื่อนด้วย เนี่ย
อยู่ตรงถังขยะนี่เดียว วัดอะไรครับเฮียกึง
วัดบุคโลครับ วัดนี้เนี่ยถ้ามาจากฝั่งเจริญนครมันก็จะอยู่ตรงแยก แยกก่อนแยกผ่านเลยสะพานทางขึ้นสะพานกรุงเทพอะฮะ
อ๋อครับสวยสวยงามครับยามค่ำคืนแต่จริงๆวันนี้
ครับ
วันนี้เราจะบอกว่า
ครับ
ตอนช่วงจังหวะที่เราออกมาเราโชคร้ายนิดนึงนะว่าแบบว่าวันนี้มีฝนตก
เพราะว่า ใช่ใช่
เป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นระหว่างที่รับประทานอาหารกันก็จะมีวิ่งขึ้นวิ่งลงกันตลอดเวลา
ได้เลยว่าน้ำสูง ใช่
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ฝนตกแล้วก็น้ำขึ้น
อ่าฮะ
เลยทำให้เราไม่ได้ลอด สะพานพุทธ
ใช่ใช่
จริงๆเส้นทางเรือส่วนใหญ่มันจะสตาร์ทจากไอคอนสยามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วมันจะวิ่งไปลอดสะพานพุทธ
ไป เพื่อไปเพื่อไปถึงจุดเอ่อสะพานพระรามแปด
เพื่อจะไป เขาเรียก เขาเรียกว่ามันลอดสะพานพุทธมันไปฝั่งกรุงเทพฝั่งชั้นในถ้ามันลอดสะพานพุทธได้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นวิวของ
อ่า เมืองเมืองชั้นใน
วัดอรุณวิวของวัดระฆังวิวของเมืองชั้นใน
ใช่
ซึ่งมันก็จะมีแสงไฟแสงสีมากกว่า
ใช่
ฝั่งชั้นนอกทีนี้พอเราลอดสะพานพุทธไม่ได้มันก็เลยทำให้เรามาจาก ไม่ไม่ไม่ได้ไปทางวัดอรุณมันก็มาทางสะพานกรุงเทพแล้วก็ออกมาทางนอกเมืองซึ่งเราก็จะเห็นว่าพอมันนอกเมืองเนี่ย
ใช่
วิว